วัดคาเฟ่เองค่ะ ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์แฟรนไชส์ที่ก่อตั้งมานานเป็น สิบถึงสิบสอง สิบสอง ปีแล้วนะคะ สิบสอง ปีแล้วต้องบอกว่านานมากๆนะคะ เราก็จะมีลูกค้าสาขาแฟรนไชส์ทั่วประเทศนะคะ ที่สำคัญค่ะแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ไม่เคยทอดทิ้งลูกค้าเลย ท่านใดที่ติดตามช่องทางของวัดคาเฟ่ก็จะเห็นอยู่ตลอดว่า เราจะมีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมดูแลถามข่าวข่าวกันตลอดเวลาเลย แล้วก็ที่สำคัญค่ะในเรื่องของการจัดโปรโมชั่นก็จะมีมาให้ตลอด ข้อแรกข้อดีของวัดคาเฟ่ก่อนเลยค่ะ ต้องบอกว่าการดูแลการจัดการของคุณวิวัฒน์ใบบัวผู้บริหารของเราเนี่ยใส่ใจในทุกเรื่องจริงๆ เริ่มตั้งแต่กระบวนการการโปรโมทแฟรนไชส์ของเราจะมีการดูแลโปรโมททุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลสื่อต่างๆค่ะ เพจ Facebook นะคะ ช่อง YouTube นะคะ หรือว่า TikTok นะคะ ในทุกวันนี้ที่ทุกท่านได้เข้ามาดูมาชม แล้วก็มาติดตามเรา เราก็จะเห็นเราทุกช่องทางนะคะ